สามสิ่งสำคัญที่จำเป็นจะต้องรู้ อยากจะปล่อยเช่าคอนโด ห้ามพลาดคลิปนี้ค่ะ ในการลงทุนปล่อยเช่าคอนโดนะคะ ใครๆก็คิดว่าเป็นเรื่องง่าย แต่จริงๆแล้วไม่ง่ายเลยค่ะ คุณรู้ไหมคะว่ากระบวนการในการจัดการเพื่อปล่อยเช่าทรัพย์สินเนี่ยมีขั้นตอนมากมาย และมีสิ่งสำคัญที่เราจำเป็นที่จะต้องพิจารณาอย่างสำคัญที่สุดด้วยค่ะ ถ้าใครคิดว่าก็แค่ซื้อคอนโดมาแล้วก็ปล่อยเช่าออกไป ขอถามหน่อยนะคะว่าถ้าสมมติผู้เช่าเนี่ยไม่จ่ายค่าเช่า คุณจะทำยังไงคะ ถ้าคุณคิดว่าคุณก็แค่ไปล็อกห้อง แล้วก็ยึดทรัพย์สินเพื่อเอาห้องของคุณกลับคืนมานะคะ ขอบอกได้เลยนะคะว่าผิดค่ะ การที่เรายึดทรัพย์สินมาแบบนี้นะคะ ถือว่าเรานี่แหละที่จำเป็นที่จะต้องชดใช้ค่าเสียหายที่เกิดขึ้นจากการที่เราไปยึดทรัพย์สินตรงนี้กลับคืนมานะคะ ทุกอย่างมีขั้นตอนในการทำนะคะ ในการจัดการ เพราะฉะนั้นเราจำเป็นที่จะต้องศึกษาเป็นอย่างดีค่ะ และนี่คือ สาม สิ่งสำคัญที่สุดในการปล่อยเช่าคอนโดที่คุณจำเป็นต้องรู้ค่ะ อย่างแรกนะคะก็คือเรื่องของสัญญาเช่าค่ะ จะบอกว่านี่คือสิ่งที่สำคัญที่สุดในการปล่อยเช่าคอนโดเลยนะคะ เพราะว่าสัญญาเช่าเนี่ยถือว่าเป็นเอกสารที่มีความสำคัญอย่างมากในการทำธุรกรรมทางที่ดินและทรัพย์สินนะคะ เพราะว่าเป็นการกำหนดเงื่อนไขที่ชัดเจนระหว่างผู้เช่าและเจ้าของทรัพย์สินค่ะ โดยใจความสำคัญของสัญญาเช่านะคะ ก็ควรระบุดังนี้ค่ะ อย่างแรกนะคะก็คือการกำหนดเงื่อนไขการให้เช่าทรัพย์สินค่ะ ในข้อนี้นะคะเราจำเป็นที่จะต้องระบุเงื่อนไขและข้อกำหนดที่เกี่ยวข้องกับการปล่อยเช่าทรัพย์สินนะคะ เช่น ระยะเวลาในการเช่า เงื่อนไขในการชำระเงิน เงื่อนไขในการยกเลิกสัญญาเป็นต้นค่ะ ซึ่งจะช่วยให้ทั้งเจ้าของทรัพย์สินและก็ผู้เช่านะคะ เข้าใจและปฏิบัติตามข้อตกลงนะคะ อย่างถูกต้องและชัดเจนค่ะ ลำดับถัดมานะคะ ที่ควรจะมีอยู่ในสัญญาเช่านะคะ ก็คือเรื่องของความรับผิดชอบของแต่ละฝ่ายในการเช่าทรัพย์สินทรัพย์สินนี้ค่ะ สัญญาเช่านะคะจะระบุหน้าที่และความรับผิดชอบของแต่ละฝ่ายค่ะ เช่น ผู้เช่านะคะจะต้องดูแลรักษาทรัพย์สินในสภาพที่ดีและเจ้าของทรัพย์สินค่ะ ต้องรับผิดชอบในการซ่อมแซมอุปกรณ์ หรือโครงสร้างที่เสียหายจากตัวมันเองนะคะ การระบุความรับผิดชอบที่ชัดเจนนี้นะคะ ก็จะช่วยลดข้อขัดแย้งที่เกิดขึ้นในอนาคตค่ะ ลำดับถัดมานะคะก็คือเรื่องของการปกป้องสิทธิของแต่ละฝ่ายค่ะ สัญญาเช่านะคะ จะมีการระบุสิทธิและความชอบในการปกป้องสิทธิของทั้งสองฝ่ายนะคะ เช่น สิทธิในการยกเลิกสัญญา สิทธิในการต่อสู้คดีทางกฎหมายเป็นต้นค่ะ ดังนั้นนะคะ สัญญาเช่ามีความสำคัญในการปกป้องสิทธิและความชอบของทั้งสองฝ่าย และลดความขัดแย้งในอนาคตที่อาจเกิดขึ้นได้ค่ะ โดยเฉพาะการปล่อยเช่าทรัพย์สินในราคาที่สูงนะคะ เราจำเป็นที่จะต้องมีสัญญามาครอบคลุมเพื่อให้เกิดความชัดเจนนะคะ และก็เงื่อนไข ตามที่เราได้ตกลงเช่ากันนะคะ ระหว่างผู้เช่าและเจ้าของทรัพย์สินเองค่ะ สิ่งสำคัญที่สุดในการปล่อยเช่าคอนโดอย่างที่สองค่ะ คือการคัดเลือกผู้เช่าค่ะ หวานบอกได้เลยนะคะว่าผู้เช่าเนี่ยมีผลต่อการเช่าต่อการประสบความสำเร็จในการลงทุนของเราเป็นอย่างสูงค่ะ คือถ้าสมมุติเราไม่คัดเลือกผู้เช่าเลยนะคะ เราคิดว่าใครก็ได้ที่มีเงินจ่ายณตอนแรก แล้วเราก็ปล่อยเช่าห้อง หนึ่ง เดือนถัดมาหรืออาจจะเป็นแค่สองอาทิตย์ถัดมานะคะ เราอาจจะได้รับโทรศัพท์จากนิติบุคคลเรื่องการก่อความเสียหายภายในห้องพักหรือแม้แต่เกิดปัญหากับชุมชนที่อยู่ณตรงนั้นก็ได้ค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ การคัดเลือกผู้เช่าค่ะ เราจำเป็นที่จะต้องคัดเลือกผู้เช่าเป็นอย่างดีค่ะ เพื่อให้เราไว้วางใจนะคะ ไม่เกิดข้อกังวลว่าในระหว่างปล่อยเช่าเนี่ยผู้เช่าจะทำความเสียหายให้กับห้องพักของเราหรือไม่นะคะ เพราะฉะนั้นการคัดเลือกผู้เช่าคือสิ่งที่สำคัญที่สุดลำดับถัดมาจากสัญญาเช่าค่ะ สิ่งที่เราควรพิจารณาในการคัดเลือกผู้เช่านะคะ ก็คือหนึ่งเรื่องของการชำระเงินค่ะ ผู้เช่าควรมีความสามารถในการชำระค่าเช่าตามข้อตกลงในสัญญา เราควรเลือกผู้เช่าที่มีประวัติการชำระเงินที่ดีนะคะ แล้วก็มีความสม่ำเสมอในการจ่ายค่าเช่านะคะ เพื่อลดความเสี่ยงในการพบกับปัญหาการชำระเงินในอนาคตค่ะ ลำดับถัดมาคือการดูแลรักษาทรัพย์สินค่ะ ผู้เช่าควรมีความรับผิดชอบในการดูแลทรัพย์สินให้อยู่ในสภาพที่ดีนะคะ สามารถรักษาความสะอาดและความเรียบร้อยได้ เราก็ควรเลือกผู้เช่านะคะ ที่มีความประพฤติดี สามารถดูแลรักษาทรัพย์สินของเราได้อย่างเหมาะสมค่ะ การเลือกผู้เช่าที่เหมาะสมนะคะ ถือว่าเป็นการลดความเสี่ยงของการก่อให้เกิดปัญหาภายหลังหลังจากที่เราปล่อยเช่าให้กับผู้เช่าคนนี้นะคะ ซึ่งส่งผลต่อความสงบและความเรียบร้อยของห้องพักของเราค่ะ สิ่งที่สำคัญที่สุดในการปล่อยเช่าคอนโดอันดับที่สาม อันดับสุดท้ายก็คือเรื่องของการดูแลหรือว่า property management ค่ะ property management นะคะ เป็นกระบวนการที่สำคัญอย่างแรกนะคะ ก็คือเรื่องของการดูแลทรัพย์สินค่ะ property management นะคะ ช่วยให้การดูแลบำรุงรักษาทรัพย์สินเนี่ยให้อยู่ในสภาพดี โดยการดูแลรักษาซ่อมแซม การบำรุงรักษานะคะ เพื่อให้มั่นใจนะคะว่าทรัพย์สินของเรานะคะ อยู่ในสภาพที่ดีแล้วก็มีมูลค่าสูงขึ้นตามกาลเวลาค่ะ อันดับถัดมาก็คือเรื่องของการจัดการการเช่าค่ะ property management นะคะ ก็จำเป็นที่จะต้องจัดการให้ดีนะคะ ว่าเราปล่อยห้องเช่าไปแล้ว เมื่อไหร่ที่เราจำเป็นที่จะต้องเข้าไปบำรุงรักษาหรือว่า maintenance นะคะ ถ้าผู้เช่าย้ายออกเราจะต้องเข้าไปตรวจรับสภาพห้องอย่างไร แล้วเราจะต้องทำยังไงเพื่อหาผู้เช่าใหม่นะคะ เข้ามาทดแทนให้ได้เร็วที่สุดเพื่อลดระยะเวลาว่างของห้องพักของเราค่ะ อันดับถัดมาก็คือเรื่องของการบริหารจัดการเกี่ยวกับการเงินค่ะ property management นะคะ ก็จะช่วยในการจัดการทางการเงินนะคะ ระหว่างที่เราปล่อยเช่าห้องค่ะ เช่นการทำงบประมาณในการดูแลนะคะ การบำรุงรักษา การเก็บค่าเช่า หรือแม้แต่การจัดการค่าใช้จ่ายต่างๆนะคะ เช่นภาษีที่ดิน หรือภาษีที่เกี่ยวข้องกับทรัพย์สินของเราค่ะ เพื่อให้การดำเนินงานนะคะ เป็นไปได้อย่างมีระบบและมีประสิทธิภาพค่ะ และเรื่องสุดท้ายนะคะก็คือเรื่องของการจัดการซ่อมแซมและการบำรุงรักษาค่ะ property management นะคะก็จะช่วยในการวางแผนและจัดการเกี่ยวกับการซ่อมแซมและบำรุงรักษาทรัพย์สินนะคะ เพื่อให้ทรัพย์สินเนี่ยมีมูลค่าและคุณค่าในระยะยาวค่ะ แล้วก็ลดความเสี่ยงที่จะเกี่ยวกับการเสื่อมสภาพของตัวทรัพย์สินเองค่ะ ดังนั้นนะคะ property management ค่ะ เป็นสิ่งสำคัญที่จะช่วยในการบริหารจัดการทรัพย์สินนะคะ ให้มีประสิทธิภาพและมีคุณค่าตลอดเวลาค่ะ ถ้าเราดูแลจัดการที่ดีนะคะ มูลค่าทรัพย์สินของเราก็จะเพิ่มสูงขึ้น แล้วเราก็จะได้ลดค่าใช้จ่ายในการซ่อมแซม หรือว่าบำรุงรักษาในแต่ละปีด้วยค่ะ และทั้ง สาม อย่างนะคะ ก็คือสิ่งที่สำคัญที่สุดที่เราจำเป็นที่จะต้องมีแล้วก็ใช้ในการปล่อยเช่าคอนโดให้เช่าค่ะ ซึ่ง สาม สิ่งนี้นะคะ เราจำเป็นที่จะต้องพิจารณาอย่างรอบคอบ แล้วก็ทำสามสิ่งนี้นะคะ ให้เป็นนิสัยการที่เราปล่อยเช่าด้วยสัญญาที่รัดกุมครอบคลุมทุกสิ่งอย่างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นถ้าผิดเงื่อนไขของเราเราจะจัดการยังไง สิ่งนี้นะคะจำเป็นที่จะต้องอยู่ในสัญญาของเรา หรือแม้แต่การคัดเลือกผู้เช่านะคะ ถ้าสมมุติเราปล่อยเช่า แล้วเรานอนไม่หลับนะคะ มีความกังวลใจตลอดเวลา นี่ก็ไม่ถือว่าเป็นการลงทุนที่มีคุณภาพเลยนะคะ และสุดท้ายค่ะ เรื่องของ property management นะคะ คือการดูแลบำรุงรักษาเพื่อให้ทรัพย์สินของเรานะคะ มีมูลค่าสูงขึ้นตามกาลเวลาค่ะ อสังหาหวานหมูตอนต่อไปจะมาแชร์เทคนิคเคล็ดลับอะไรฝากติดตามด้วยนะคะ